อืม
ตำปลานี่
โอ้แม่หลวง
ว่าได้
นี่อย่างนั้นน่ะขอพรได้ก่อน โอ้โหตัวอย่างนะแม่หลวง
วันนี้ ปลาลิมปลาลิมปลาลิมรู้จักปลาลิมก่อ
ปลาลิมปลาลิมคือปลาครับ
ปลาช่อนปลาช่อนปลาซ่อน <laughs> ปลาช่อนคือปลาลิมวันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาจี
อืม มันต้องแยกใดก่อน
นี่อะไรก่อนดังไฟมาได้มาได้ขวดภาษาแต่ดังไฟแต่นี่เขาดังไว้แล้ว
ไหน
อ้อมต้องเอาไฟแห้งนะเพราะว่ามันจะไม่เอาใจแคลผู้จักแคลอ่ะอิสระแคล
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ว่ะเอาตังใดมาเนี่ยครับเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้
เอาคนต่ำเนี่ยไปไปใส่ใส่ไปตอดแห่มาอย่ากะไปซื้อตำคนต่ำบ้านเนี่ย
ใส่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 คืออะไรครับ
ดักไซ
ดักปลาเนาะ
อืมใส่ใส่ดักป่านี่คือว่าจะได้มันเป็นกำไทยมันหมูหูอ่ะ
เอาเหยื่อ เอาเหยื่อล่อไว้แล้วก็ให้มันมาติดในไฟ
บ่ใจไซก็คือแบบว่า
ซุปอ่ะ
ป่ามันจะบุญเข้าไปท่านอ่ะ
อื
บุญเข้าหูไซอ่ะนะแล้วมันก็ออกออกมาได้ละนี่คือใส่ไซ
ม โอ้น่ากินขนาดเลย
อืม อืมนี่จีป่าจีป่า
A few moments later.
เออไม่ลวงครับอย่างน่ะ
จีพริกจีหอมนะกาจะตำปลาเนี่ยอันนี้ปลาจะซุกละแล้วก็อันหลวดเอาพริกเอาหอมเข้าไปจีเนี่ยมันจะได้หอมหอมอ่านี่ไฟมันแห้งอยู่ละนี่หอมบัวหอมบัวเขาแยกกินนะเขาใส่หอมบัวนักๆหอมแดงอ่ะถ้าเขาใส่นักๆเขาต้องใส่ผงชูรสมันจะหวานเลยนี่เขาสูตรแยกกินติ่มต้องใส่ผงชูรสบ้านอื่นก็คงจะหู้เหมือนกันนะแต่ว่าบ้านเขานี่มากขนาดใส่หอมนี่มันลำ
โอ้ โอ้แม่หลวง
ว่าได้เจ้า
นี่อย่างน่ะ
จีพริกจีหอม
โอ้นี่จีเรียบร้อย
นี่ จีเรียบร้อยนี่นี่นี่มันจะหอมนี่ หอมบัวหรือว่าหอมแดง
อืม
บ้านเขาหอมบัว
นี่
นี่
อื
นี่มันไหม้ตั้งนอกมันก็ลืบมันออก
ม กลิ่นมันจะหอมมันจะกลายเป็นผงชูรสธรรมชาติ
แม่ม แม่ละจะสาบหอมนะพี่เขาจะหอมนี่เนี่ยพี่เขาก็จี
อืม นะครับ
แล้วก็เลือบหนังมันออก เลือบหนังมันออกอีก
โอ
ใครมามากเพชรก็ไปใส่นักเตี่ย
้
มันจะหอมเท่าต่ำอ่ะ
อืม
เสียเวลาหน่อยแต่อยากกินคนเดียวนี่มันถึงล้ำแน่
อืม
กินด้วยหมูหลาย ล้ำดีกินด้วยหมูหลายไม่พอเดี๋ยวมันจะหอมสดๆนะแล้วคนกินก็จะล้ำนี่หอมเตียมอ่ะหอมกระเทียมเขาก็จีนะ
เทียม
หอมบัวเขาก็จีจีหมดอ่ะกูกินกูยังนะมันจะได้ล้ำๆนี่เอาใส่กับตังในมันอี
อืมสวยงาม
นี่ มันจะหอมมันต้องใส่ผงชูรส เนี่ยกินแล้วใส่เอะ บ้านนี่ตึมใส่ผงชูรสสักเตี่ย
อืม อืม
นี่อ่ะ ปลอดภัย นี่ อันนี้นะก่อยๆพริกจะสะเด็นเข้าตา
อืม
หนืดไปก่อนเพราะว่าอันหอมบัวนี่มันหมื่นหอมบัวนี่มันจะหมื่นหน่อยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย หนืดไปก่อนหนืดหน้าไปก่อน อันพอหนืดใส่กันตามเนี้ยมันได้กินนะเข้า
อืมตำคนเดียวเลยสุดยอด
อืม
นี่พริกหอมจีคนเดียว
อืม ไปพอป๋าพอป๋าไปพอป๋าไป
ฮะ อืม
ปลาจีโอ้ปลามันติดปลามัน
อืม
สุกละได้ละ
ให้หอมฮะเนาะประมาณ
สุกอะ นี่ นี่นี่ที่มันจะหอม หาง
มันมันตกลงไป อ๋อ
อืม
ต้องมาใส่ก้างกันเนาะ
เดี๋ยวรอให้มันเย็นสักกำก่อน
A few moments later.
อ่าแม่หลวง
เจ้าถึงเวลาสำคัญใส่ปลาใส่ปลา
ถึงขั้นตอนไหนละ ใส่ป๋า
ใส่ปลาใส่อุ้ยปลาหอมขนาดเด้อ
อุ้ยปลาหอมขนาดเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ความจุนจุนดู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 
โอ้ชิ้น
ฮ้อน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 
ชิ้นเหมาะขนาดชิ้นขาวเหมาะขนาดเลย
พยายามขอจิ้มหน่อยอะจิ้มหน่อยสุกอมสุก
มันได้หมักใส่อย่างตะกร้าจะจางๆก็
อืมถ้าป่าบ้านเฮานะกินกับข้าวมันตึงล้ำแล้วปลาจีอ่ะมันก็ข้าวนึ่ง
อืมมันมันหอม
หมอ แม่ครัวต้องได้จิ้มก่อนใส่หัวกลางก่อนนะ
เออ โอ้
ดู
my god ขาวโจ๊ะโฟ
นี่เอานี่ ใส่ใส่ อีโอ้เดี๋ยวกะ
ถ้าใส่บดีก็จะเจอก้าง
แม่นแต่ว่าปลาลิมถ้าปลาลิมบ้านเฮาอ่ะก้างมันก้างมันแบบซ้อนจิ้นมันใส่ง่ายมันแบบซ้อนจิ้นถ้ามันเป็นปลาอย่างอื่นเนี่ยมันก้างมันเป็นแง่งเป็นแง่งมันซ้อนเข้าไปในจิ้นนักอ่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
ซอนคืออะไรคะ
ซอน
ซ้อนก็คือว่า
บุญ
สุกต่ำซอกต่ำหือลือแบบคนห้องซ้อนจิ้นอ่ะอืมแล้วก่อยหนืดไปมันจะเหลวเหลวนักกำลังเหมาะ
อันเดียวกันแหละบุญนะ มันได้เกี้ยวหน่อย
แม่น อย่ากะแล้วก็ใส่ปลาไปนักๆก็ใส่ติ๊กๆใส่ตัวต่ำตัวเอกอะ
โอ้ยชิ้นงามครับ
อืมใส่เข้าไปอีก
เหมาะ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 
อืม นี่ตำปลานี่ อยากกินล้ำนะมันก็มัน หลัวนี่บกโบกเอาเสาเฮียนน่ะมาดังไฟ <laughs> นี่นี่นี่เขาจะได้โอ๊ตหน่อย
มี texture